ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนบน้อมสักการ บุรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นามามิหัง กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกันครับ เราคนไทยใจกตัญญูรู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียนจะต้องไม่กระทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น
เอาวาง อ่ะท่านั้นขึ้นมามาพระครูปริยัติ เก้าอี้สองอันเลยครับเก้าอี้สองอันเลยสอง เอาวางก่อนกราบก่อน อ่ะมาเลยมาเลยครับมาเลย ตามมาเลยขึ้นมา วางตัวเดียวได้ไหมถ้าวางเดียวไม่ได้วางสองตัวครับที่วาง พระครูปริยัติธรรมนิเทศมา ท่านผู้อำนวยการแล้วก็มา พระครูเกษมครับสามชุด ท่านเจ้าคุณครับ วันนี้ท่านเจ้าคุณมีงานด้วย เอา เอายืนพนมมือไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวทุกรูปอ่ะ ลงมาพร้อมถวายความเคารพแล้วก็นั่งพร้อมๆกันนะครับ
ก็คือเป็นวันเกิดของโรงเรียน วันก่อตั้ง ตามใบอนุญาต วันที่ สิบสอง มิถุนายน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนมาครบ สามสิบแปด ปีในปีนี้ก็เป็นวันที่เป็นอุดมมงคล เราได้สวดชยันโต เพื่อให้ชนะมารชนะกิเลสชนะ ความขี้เกียจ ของสามเณรนะครับชนะใจตนเอง นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีกิจกรรมการไหว้ครู เป็นการมอบตัวเป็นศิษย์ แด่คุณครูทุกท่าน
เหลือช่วยกันนะครับในการทำทานแล้วก็ ในการสร้างสิ่งสร้างสรรค์ของทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณครับ
ครับพิธี ไหว้ครูในวันนี้ก็เสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออภาพสวย
นักเรียนที่เตรียมดอกไม้นะครับเชิญครับ ใครที่เตรียมดอกไม้มา